เอามาเอง แม่
น้ำลงน้ำขึ้นนะพี่
ลงมานิดนึง
ครับพี่หนุ่ยปากคลอง
ครับ
พ่อสทแชมป์
เมื่อกี้ส่งไลน์ไปได้อ่านป่ะ
ฮะ
ส่งไลน์ไปหาพอดี
เหรอ
จะให้ไปทำนี่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไม่มีให้ดูซะแล้วต่อไป
ครับ ครับชุมชนบ้านปากคลองวันนี้ ช่องนาคบัวพาท่านมาเยี่ยมเยียน ครับทุกบ้าน ท่วมเหมือนกันหมด ของพี่หนุ่ยหลังไหนอ่ะ
หลังโน้นนี่หลังด้านแม่
อ๋อ
ของแชมป์อยู่ต้นมะขามไปได้ถึงต้นมะขามเลย
อ๋อต้น อ๋อสีเดียวกันเนาะสีเหลืองๆเหมือนกัน
นั่นแหละแล้วก็ถึงบ้านแชมป์ก็ตรงนั้นนะมันมีเต็นท์อยู่ไปได้เลย
ปีนี้เยอะไหม
มันก็ยังไม่เท่าไอ้ปี60นั่นนะกับ
54 54เหรอ
54 54นะ เสาไฟฟ้าของขีดไว้นะ
อ๋อ
นู่นน่ะ
อ๋อยังไม่เท่า แล้วก็ ตอนนี้น้ำลงแล้ว
เริ่มลงนิดๆละ แต่เราไม่รู้มันจะมาอีกเขาประกาศว่าอะไรพายุจะมาอีกไม่ใช่เหรอ
ครับ พายุจะมาอีก ก็รอลุ้นกันอยู่
ใช่ครับ รอระบายมั้งพอระบายไปสักหน่อย
ครับนี่คือชุมชนบ้านปากคลอง
ลำบากยากเย็นกันหมดอะ
ลำบากยากเย็น
ผลกระทบจากไอ้พวกนั้นนะไอ้บารกรรมโมเดลอะไรฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อบารกรรมโมเดลมีผลกระทบ คือน้ำมันไปช้าเหรอ
ไม่รู้เห็นข่าวว่าทางโน้นมันกั้นกันไว้ไง
อ๋อ
กั้นปั๊บน้ำก็มาทางนี้
อ๋อ น้ำก็เลย
ครับ
ล้นมาทางบ้านเรา
แล้วมาทั้งที่พายุมันมาเยอะใช่ไหม
ใช่
เมื่อปี54 60นี่พายุมันมาเยอะ
ครับ
น้ำท่วมเรายอมรับได้แต่ที่นี่ไอ้บารกรรมโมเดลเนี่ยมัน
อยากให้ภาครัฐช่วยอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้เขา ให้เขามาดูแลบ้างเนี่ยว่าประกาศให้เรารู้มั่งว่ามันมีผลกระทบอ่ะทุกปีตั้งแต่54
อ๋อ
60มาไม่มี ไม่รู้เรื่องกันเลย ทางปากคลองนะ
ครับ
ไม่รู้หน่วยงานของรัฐไปไหนกันหมด
แล้วมีหน่วยงานมาเยี่ยมเยียนหรือยังครับเนี่ย
ก็เห็นมีทาง
เทศบาล
เทศบาลเขาก็มาดูแลเป็นระยะระยะเขาเพราะเขาก็ต้องรับหลายดูแลหลายหมู่นะ
ครับหลายชุมชน
แล้วก็มีเมื่อสักวันก่อนก็มีของ
ลงเรื่อยก็ท่วม
เลยกับผมไม่ได้ไปสักทีไม่มีเวลา
เหรอ
ก็ทาง ในวังเขามาแจกของพระราชทานนะตรง
อ๋อ ของพระราช
ครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ทาน ครับ
เนาะ เขาดูแลประชาชนทุกสุขเป็นอย่างดี
ครับตอนนี้ พอสู้ไหว
ก็ยังพอมันสู้ขึ้นมาแล้วอ่ะ
<laughs> ยังไงก็ต้องสู้
มันก็ต้องสู้ทีนี้เราก็ห่วงว่ามันจะอีกหรือเปล่ามากขึ้นอีกหรือเปล่าเท่านั้นน่ะ
เพราะท่วมเพราะปากชุมชนปากคลองนี่น้ำมาทีไรก็ต้องท่วมทุกปี
นั่นก็คือผลกระทบนะแล้วกับชลประทานน่ะถ้าเดี๋ยวนำลง นเรศมาดูก็ได้ว่าชลประทานเอามาถมแม่น้ำอ่ะสูง2
ครับ
เมตรตรงเนี้ย
อ๋อที่ลอกแม่น้ำอ่ะนะ
ไม่ใช่ลอกอะถม
ถมเลยเหรอเอาจะถมทำไมถมกั้นน้ำ
อีนี่ต้องถามชลประทาน
<laughs> ลองถามชลประทาน
ครับ
ครับ
แล้วบอกจะมาทำตั้งแต่2 ปีมาแล้วไม่เคยมาเลย
ครับขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆครับ
ครับครับครับ
ครับชุมชนบ้านปากคลองตอนนี้น้ำไหล ครับนี่ครับน้ำ ชุมชนบ้านปากคลองเดี๋ยว เราจะพาท่านไปชมหลังวัดสุนทรประดิษฐ์ กันต่อนะครับ
ไม่ได้ลงทะเบียน
นี่ครับบ้านสทแชมป์
ยังมีสิทธิ์อยู่นะ
ก็ท่วมเหมือนกัน
โฆษกกระทรวงการคลังบอกว่ารีบเลยค่ะนะคะลงทะเบียนแล้วก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องก็เหลือได้400,000 กว่าสิทธิ์นะคะแล้วใช้กันได้จนถึงสิ้นปี
แสดงว่ามีคนลงเพิ่มนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยผมพูดไปมี1 ล้านสิทธิ์
ตอนนี้
แล้วถ้าเกิดใครลงตอนนี้ท่านจะได้เงินเข้ามาในเป๋าตังค์
ร้านกาแฟ
แล้วใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้นะครับ
นะคะรีบกันเลยนะคะแล้วก็วันการเปิดตัวสแตมที่ระลึกเนื่องในวันไปรษณีย์
หลัง อ๋อหลังหน้าเนี่ยเหรอ แล้วก็ลุยมาไว้เหรอเนี่ย อ๋อ
หรือว่าออนไลน์ของไทยเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม
แล้วนั่นบอลอะไรใครแล้วน่ะ
จากเมืองสมัยชัยภูมิ
เข้ามาเขาหลบน้ำมาไว้นี่
วันนี้ พี่สุชาติที่ว่าผมน้ำไม่ท่วม
แล้วมันลงเยอะไหมเนี่ย
ด้วยนะคะ
เหรอ
มาได้เป็นความเหมาวันน้องพี่น้องๆลาก่อน
ครับผู้ใหญ่เอกครับ หมู่บ้านบารกรรมหมู่7เป็นไงครับสถานการณ์น้ำ
ตอนนี้ลงไปเยอะเลยครับ
อ๋อลงไปเยอะแล้ว
ลงไปเยอะ2 วันนี้ลงเลยครับ
ก็
วันก่อนน้ำทรงตัวแล้วก็น้ำเหนือไม่มีหนุน
อ๋อ
ก็ลงไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็พายุลูกใหม่นี่
รอลุ้นอยู่ครับว่าจะไปที่อื่นหรือเปล่า
เตรียมการไว้รองรับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเป็นไงชาวบ้านมีผลกระทบหลายหลังคาเรือนไหม
ตรงนี้โซนนี้จะเป็น ของปากคลองตอนนี้ผลกระทบ52 หลัง
อ๋อ52หลังแล้วก็ลงเรื่อยอ่ะ
52ครับ ลงเรื่อยตอนนี้มี10 กว่าหลังที่เข้าไปครับน้ำเข้าไป
อ๋อน้ำเข้าใต้ถุนบ้านอะไรเงี้ยนะแล้วบ้านเหนือก็หลายหลังหน่อย
ใช่ครับ บ้านเหนือก็33
โอ้โหครับ แถวแถวอะไรวังแดงทั้งวันนะ
วังแดง 16 หลังครับ
อ๋อ
ลงน้ำครับ
ก็ดูแล
ถน น3 เส้น
ครับ
ขาด
ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูทางหลังวัดวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่เอกมากนะครับผู้ใหญ่เอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี จัดกำลังพลยานพาหนะทีมแพทย์และจัดเตรียมอาหารปรุงสดประจำที่อำเภอความเดือดร้อนช่วยเหลือประชาชนตลอด
ครับนี่บริเวณ แม่น้ำยมหลังวัดสุนทรประดิษฐ์
ท่านนำสิ่งของพระราชทาน เข้ามามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านก็ได้นำกระแสรับสั่งของพระองค์ท่านนะครับแก่พี่น้องประชาชนก็คือจะต้องทำให้ประชาชนสามารถที่จะดำรงชีพอย่างเป็นปกตินะครับก็คือสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติในด้านเศรษฐกิจ ประชาชน ท่านมาประชาชนได้
นครสวรรค์เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยจากแม่น้ำสะแกกรังล้นตลิ่งและเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ครับจุดนี้จุดน้ำท่วม หมู่บ้านคลองปะกาย นะครับ สถานการณ์น้ำ ดักขายหรือเปล่าที่ชิน เอาลุงชิน ดักขายเปล่าเรา ดักขายเปล่า ไม่ติดไม่มีตัวเหรอ อ๋อ ครับในน้ำ ปันนี้มันขึ้นไหมแล้ว น้ำลงแล้ว ลงเยอะไหม2 นิ้ว ปกติที่เคยติดอะ
หมอ
อ๋อ น้ำมันลงแล้วมันขึ้นครับเนี่ย
มันลงแล้วครับเนี่ยมันลงแล้วมันคืนนี้มันลง
ลงเยอะไหม
เยอะเหมือนกันครับ
ลงเป็นคืบเลยเหรอ
เราตูดรอบดักไว้มันนี่เลยอะ
อ๋อ รอบลอยเลยเหรอ
รอบเราดัก
พอน้ำลงมันก็ลอยเลย
เยอะสายแม่น้ำนะเห็นภาพเยอะเลยอะ
ครับตอนนี้อยู่ตรง หน้า ปากทางเข้าบ้านวังกลุ่ม เห็นศาลา ทางแยกเข้าบ้านวังกลุ่ม หมู่15อ๋อได้ปลาก็ดี อันนี้กี่ลูกอ่ะ
7ครับ
7 ลูกได้แค่นี้เอง อ๋อปลาก็ดีตัวยังน้อยอยู่เลยเนาะ
โต
มีปลาดุกอยู่ตัวแล้วปลาดุกก็ปลากดนะ
ปลากดครับ
อ๋อปลากดอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ของวัดไร่
อ๋ออยู่คลองวัดไร่มาดักปลาตรงปากทางแยกเข้าบางกลุ่ม ครับผมโชคดีครับ ครับปากทางแยกบ้านวังกลุ่ม น้ำท่วมเหมือนกันครับ มีชาวบ้าน พายเรือหาปลาดักปลา ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้า กว่า เรือหางยาว ชาวบ้านออกหาปลา กู้ปลาตอนเช้า สะพานสอง ครับตอนนี้เราอยู่บนสะพาน สองข้ามแม่น้ำ เป็นคลอง น้ำไหลข้ามไปสู่แม่น้ำยมครับที่อยู่ด้านหน้านี่ครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน หรือว่าบนประตูเขื่อนปากคลองบางแก้ว ประตูน้ำครับ มาทุกคืนเปล่าเนี่ย
ไม่ทุกคืนหรอก
เหรอ
ว่างก็มา
มีใครได้ตัวใหญ่ไหม
ก็มีกันนะมีทุกวันละได้กันทุกวันแหละ
อ๋อ
ตัวสองตัว แต่ตรงนู้นก็ได้กันแล้วนะ
นั่นพวกพิโลกเหรอหรือบางกำ
ก็พวกบางกำทั้งนั้น
ครับนี่ครับ มีชาวบ้านมา ตกเบ็ด ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่บารกรรมครับ ไม่เบ็ดเสร็จแล้ว นี่ครับบน สะพานบนประตูระบายน้ำปากคลองบางแก้ว ที่บางระกำ
น่าจะเยอะ
อ๋อ
เยอะเขาไม่ค่อยอยากมา
วุ่นวายเนาะ
ไอ้วุ่นวายเท่าไหร่แล้ว
กลัวโควิด
ใช่ บางทีไอ้คนมันบางกรรมกันเองมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เราพอรู้กันอยู่
มันมาจากที่อื่นนี่ดิ
มาจากพิโลกจังต่างจังหวัดเงี้ยเนาะ
อ่า ก็ไม่กลัวซะเลยมันก็ไม่ได้ มีคนกลัวทั้งบ้าน เดือดร้อนกันหมด
ห่วง ครอบครัวลำบากไปด้วย
ใช่ มีเด็กเล็กด้วยแล้วใครจะดูแล้วกันเนี่ย
ครับแสงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ชุมชนตีนสะพานครับ ตอนนี้อพยพขึ้นมาอยู่บนข้างถนนกัน อาบน้ำแต่เช้า ตรงไหนเล่าที่เขา ตกน้ำกันนะ
เนี่ยครับ
ฮะ ตรงต้นกล้วยเหรอ
ป่าต้นกล้วยมั้ง
อ๋อตรงไอ้ป่าตะขบเนี่ยนะ
ครับเป็นป่าบอนอยู่
โอ้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ นี่ครับชุมชนบ้าน คอสะพานฝั่งทางจังหวัดพิษณุโลกครับ น้ำท่วม แล้วก็มี ผู้ตกน้ำเสียชีวิตเป็น ผู้สูงอายุ ก็เนี่ย
ยุบหน่อย
ยุบหน่อย
จ้ะ มันไม่ได้มากแต่เราก็ไม่รู้มันจะหกหัวมาเปล่า
อ๋อจะกลับมาเพิ่มอีกไหม
แต่เราก็ไม่รู้ถ้าไอ้นั่นไม่เข้าก็
อ๋อพายุไม่เข้า
ถ้ามันเข้าอ่ะ
ถ้ามันเข้าก็เพิ่มอีก
ได้
ศาลเจ้าพ่อตรงต้นข้อ เขาเรียกต้นข้อ คอสะพานครับ จุดนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า มีคนพัด ตกน้ำ เพื่อจะเดินกลับบ้านหลังที่อยู่ท้ายนู่น แล้วก็ไหลมาติด อยู่ตรงแถวนี้ครับ นี่ครับต้นคอ ครับก็คงจะไม่ขึ้นแล้วคงจะหมดแล้ว มัน ปลายฤดูแล้ว พาท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัว มาดูน้ำ แม่น้ำยมจุด ชุมชนบ้านเหนือ ครับก็ได้พูดคุยกับคุณ อาเสน่ห์วงศ์วาด ฝากคุณอาเสน่ห์ให้กำลังใจพี่น้องที่ น้ำท่วมอยู่ทุกวันนี้ครับ
<laughs> ก็สถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นนะเนาะ
ครับ
คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ให้สู้กันต่อไป
ทางการก็ไม่ได้ทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ ใครมีภารกิจอะไรก็ ทำไป ปีนี้ประเทศไทยเราเจอหนัก
เจอหลายเรื่องเหรอ
เจอหลายเรื่องแค่โควิดก็เต็มที่อยู่แล้ว
โควิดก็ทั่วโลก
โควิดก็เต็มที่แล้วยังจะมาเจอไอ้น้ำท่วม
ครับ ครับวันนี้ช่องนาคบัวก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ ขอบคุณอาเน่มากครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
น้ำท่วมน้องว่าดี